สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
จะไปสองคนใช่ไหม
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองทุ่มตรงครับ บ่ายไม่มีจริง
พี่พีทเขาคุยกับใครไม่มีใครคุยกับพี่พีทนะเวลาเข้าอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
พี่พีทต้องดูด้วยว่าบางทีมันยังไม่ได้ขึ้นเลยคุยกับใคร
ขึ้นแล้วมีคนเข้ามาดูแล้ว มาแล้วมาแล้วใช่ครับ
อันนี้ยังหาทุนไม่เจออยู่
มีคนมีตัวยุ่งจัดตู้อยู่
อันนี้คือตัวตัว
ไหนหันมาหน่อยสิหันมา เด็กน้อยหันมาหน่อย บุ๋ม
แป๊บนึง
หันมายิ้มเร็ว
พี่พีททำไมต้องบังคับอ่ะแป๊บนึง
ขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมดตาย
เห็นไหมก็ไม่แค่ให้ยิ้มให้ทุกคน
ดีจะไปร้านนวด นวดขาปวดขาไปคือตะคริว
ไม่มีเล่น
คุณทิ้ง
นัดกันสี่โมง
ใครนะ
ผิดพลาดทางเทคนิคครับ
เทคนิคของพี่พีทก็ไม่เคยถูกสักทางนี่ขยะทิ้งที่นี่
ใครเข้ามาฝากกดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดแชร์นอนแล้วใครจะเอฟของอย่าลืมทักข้อความเพจนะ ทักข้อความเพจก่อน วันนี้เรามีแต่ของ
มีของใหม่เยอะ
ใหม่เยอะ แล้วก็มีทุกตัวที่หายาก
พี่พีทวนโชว์รหัสให้เขาดูสิเอ้ยโชว์ของให้เขาดูสิ
โชว์ของโชว์ของ
ได้ครับ
แป๊บนึงขอปักหมุดแป๊บนึง
แวบๆนะอย่าให้เห็นรหัส
ขอปักหมุดบัญชีแป๊บนึง
นี่นี่นี่ของเต็มบ้านเลย ฝากแชร์หน่อยนะครับ
ฮะยังเลย
โอ้โน
บอกอะไรนะ
แต่เสื้อมีเสื้อแบบนี้มีรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อโอเค
รอแป๊บหนึ่งนะ
เรื่อง
มีมีทุกอย่างมีบูมากระลอง มีตัวนี้ด้วยนะ ไอตัวตัวน้องเนี่ยเขาบอกว่าหายากอะ
โอไซ
โอไซ
อ่ะ
พวงกุญแจนะครับ
หกสี่หนึ่ง
เดี๋ยวนะใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทักข้อความเพจนะ อย่าลืมทักข้อความเพจนะครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ฉากหลังเราอลังการ วันนี้
สามอัน
มีผู้ทองด้วยที่ได้มาเป็นของขวัญ
หกสี่หนึ่งใช่
อยากได้ตัวอะไร อยากได้ตัวอะไร ใช่บุ๋มขับรถตู้กลับบ้านได้ครับ
อยากใส่นะ
อยากได้ตัวอะไรบอกนะ
มีคนดูเท่าไหร่
ตอนนี้มาแล้วพันสี่ฝากแชร์หน่อยนะครับ ใครเข้ามา มีมอนชิชิไหมบุ๋ม
อ๋อเดียว
มีเต็มไปหมดเลยวันนี้แต่ไม่รู้มีมอนชิชิไหม
หุยฟังพี่เก่งแสงเข้าบ้านนี้สวยแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
อ๋อโอเค
อย่าลืมทักข้อความเพจนะไม่
แต่ เอไอ ที่นี่จะรักเราไหมนะ
วันนี้ไลฟ์บ้านบุ๋มบ้านใหม่ครับ บ้านใหม่ของบุ๋ม
แป๊บเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะสีแป๊บหมดเลยอันนี้
พี่จุ๋มดูหน่อยหนูขึ้นมาปักหนูขึ้นมา
สามอัน
ใช่ฉากข้างหลังมีบู้สวนอยู่ข้างบนเนาะเป็นบู้แพลนบู้แพลน
เอาหนูขึ้นมาเลย
วันนี้แก้มบุ๋มนอนนี่เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานที่นี่ตอนเช้าครับ
แป๊บนึง
โอเค ใครเข้ามาฝากแชร์เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวไล่ให้ก่อนวันนี้ของเยอะมาก
ขึ้นมา ต้องหมุนเดียวยาวๆเลย
มีน้องตัวนี้ราคาพิเศษนะครับใครจะเอา F ไปก่อนเนาะ มันคือน้องตัวนี้ราคาดีมาก
หนูแชร์ครับ
ห้าร้อยหกสิบบาทนะ
โอ้โหจุ๋มเป็นไรอ่ะ
ห้าร้อยหกสิบบาท ซี เก้าสิบหก นะครับ ซี เก้าสิบหก อะไรอีกครับ
พี่พีทบอกว่าพี่จุ๋มบอกว่าเวลาพี่พีทขึ้นแล้วก็ดูแล้วขึ้นเยอะเร็วอ่ะ แล้วหนูอ่ะ หนูชื่อมันชื่อแก้มบุ๋มแฟคทอรี่ไม่ได้คิดพีทแฟคทอรี่
ขอต้อนรับเข้าสู่ เพจ Peach Factory นะครับ
เอาพี่พีทจะเอายังไง
<laughs> Peach Factory นะครับ
ไม่ดีเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Peach Factory อันนี้ ซี เก้าสิบหก นะครับ ซี เก้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบ นะตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันน่ารักมากมันเป็นพวงกุญแจตัวยักษ์นะครับ รองทงรองเท้าอะไรน่ารักมาก เหลือไม่เยอะเนาะใครจะเอา ซี เก้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบบาทนะครับห้าร้อยหกสิบบาท
มันก็ไม่อะไรนะคะวันนี้
ฝากฝากแชร์หน่อยนะครับ
มันก็ไม่อะไรนะคะวันนี้
อาชิบูบูไปเอ็กกับดัมโบนะครับ
เคยก
ยังไม่ได้ดึงรหัสมาก
อะไรครับ
เดี๋ยวผมดึงได้ครับ
หกไม่ยังไม่ได้ใส่ราคาหนึ่งศูนย์ดี
ซีอยู่แล้วอ่ะ
หกหนึ่งศูนย์
ไม่ไม่มีราคาแต่มีรหัส
มา
ต้องให้เขาใส่ราคา
เดี๋ยวดูให้
อ๋อ
เอาเท่าไหร่
อ๋อใส่ราคาหน้า
ใช่ใช่
เอานี้หน่อย
ฮะ
เอานี้เดียว
เรื่องแรกเอาตังค์